สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมารีวิวแว่นกันแดด LIGHTPRO LP ศูนย์ศูนย์ห้า แว่นที่จะทำให้คุณสนุกไปกับทุกกิจกรรมกลางแจ้งครับ เราจะมาเริ่มดูกันที่รูปแบบของแว่นก่อนนะครับ รูปแบบของแว่น LP ศูนย์ศูนย์ห้า เป็นแว่นทรง Rimless Design ตัวแว่นจะไม่มีขอบนะครับ ตรงนี้จะมีแต่ชิ้นเลนส์แล้วก็เป็นขา ประกอบไปด้วยชิ้นขา แล้วก็ตัวแป้นจมูกตรงกลางนะครับ ตัวแว่นเนี่ยออกแบบให้รูปทรงของเลนส์เนี่ยเป็นชิ้นเดียวขนาดใหญ่พิเศษ ก็จะคุมขึ้นไปถึงคิ้ว แล้วก็คุมลงมาถึงใต้ตาเลยนะครับ ขนาดของแว่นเนี่ยมีความสูงถึง หกสิบสาม มิลลิเมตรเลย ความกว้างโดยรวมจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด มิลลิเมตร เพื่อการปกป้องที่มากขึ้นขณะทำกิจกรรมกลางแจ้ง หน้าแว่นของ LIGHTPRO LP ศูนย์ศูนย์ห้า นะครับ เป็นแบบ Perfect Fit ซึ่งสามารถกางหน้าแว่นได้กว้าง จึงสามารถใส่ได้กับทุกรูปหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงหรือแม้แต่เด็กก็ตาม ตัวแว่นมีน้ำหนักเบาใส่สบายแม้จะสวมใส่เป็นเวลานานนะครับ วัสดุที่ใช้ทำกรอบนะครับ ตัวกรอบเนี่ยจะทำด้วยวัสดุ ที อาร์ เก้าสิบ ที่มีความยืดหยุ่น น้ำหนักเบา แล้วก็ไม่แตกหักง่าย เหมาะกับแว่นกีฬา ต่อมาเรามาพูดถึงเรื่องเลนส์นะครับ เลนส์ทำจากวัสดุโพลีคาร์บอเนตที่ใช้กับแว่นนิรภัย สามารถป้องกันแรงกระแทกได้อย่างดีเยี่ยมนะครับ ด้วยความที่มันเป็นเลนส์โพลีคาร์บอเนตเนี่ยมันสามารถยืดหยุ่น แล้วก็ไม่ทำให้ตัวแว่นแตกหักง่ายนะครับ คุณสมบัติอีกอย่างหนึ่งก็คือการป้องกันรังสี ยู วี และลดแสงสีน้ำเงินที่เป็นอันตรายกับดวงตานะครับ ตัวเลนส์มีคุณภาพสูงให้ภาพที่คมชัดไม่หลอกตา และมีการเคลือบผิวที่หน้าเลนส์เพื่อป้องกันรอยขีดข่วน เลนส์จึงทนทานและก็ไม่ลอกง่ายครับ ทีนี้ผมจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนเลนส์นะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราแกะขวาก่อน ให้จับที่ด้านมุมด้านนี้นะครับ ต่อมาอีกข้างหนึ่งตรงนี้นะครับ ให้ระวังอย่าจับหรือจะกดที่ตำแหน่งนี้นะครับ เพราะว่ามันจะทำให้ตัวเลนส์เนี่ยอาจจะแตกได้ ใช้วิธีการบิดหมุนเล็กน้อยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นโซนตรงกลาง ตรงกลางเนี่ยเราก็จับตัวที่เป็นพลาสติกนะฮะ แล้วก็หมุนออก แบบนี้ครับ ทีนี้การประกอบเนี่ยเราก็จะทำเหมือนเดิมก็คือใส่เลนส์เข้าไปตรงกลาง ใหม่ๆอาจจะใส่ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าค่อนข้างแข็ง ทีนี้เวลาใส่ข้างล่างเนี่ย เราจะเอาเงี่ยงด้านล่างใส่ประกอบเข้าไปก่อนนะครับ แล้วก็กดเข้าไป ถ้ามันเข้าล็อกมันจะดังกรอบนะฮะ เหมือนกันครับ ใส่ข้างล่างเข้าก่อน เรียบร้อยครับ ความพิเศษของแว่น LP ศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ย สามารถปรับแต่งได้กับหน้าทุกรูปแบบนะครับ เราจะมาดูกันว่าด้านหน้าที่เป็นแป้นจมูกเนี่ย สามารถปรับแต่งได้ สามารถยกขึ้นยกลงได้นะครับ เราปรับแต่งแป้นจมูกตามรูปจมูกเลยฮะ ที่ปลายขาจะเป็นแกนเหล็กสามารถปรับดัดได้นะครับ แบบนี้นะฮะ สำหรับคนที่มีรูปหน้าเล็กนะครับ เราก็จะปรับให้ตัวแว่นเนี่ยโค้งเพื่อโอบศีรษะ จึงไม่จำเป็นที่จะต้องใช้สายคล้องนะครับ เพราะว่าตัวขาแว่นเนี่ยมันคล้องศีรษะอยู่แล้ว วิธีการใส่คลิปสายตา เราจะเอาตัวเงี่ยงล็อกเข้าไปก่อนนะครับ แล้วเราก็ดันอีกอันเข้าไป แบบนี้ วิธีถอดคลิปสายตานะครับ เราสามารถจับแล้วยกขึ้นได้เลย ปึ๊บ ปึ๊บ ในหนึ่งชุดประกอบด้วยแว่นนะครับ หนึ่งตัว แล้วก็เลนส์อีกสองชิ้น รวมเป็นเลนส์ทั้งหมดสามชิ้น ประกอบด้วยเลนส์โพลาไรซ์สีดำนะครับ เลนส์สีเหลือง แล้วก็เลนส์ซูเปอร์รีโวที่เป็นเลนส์ประหลอดแบบนี้นะครับ นอกจากนั้นยังมีกรอบสำหรับใส่เลนส์สายตานะครับ ที่ทำจากตัววัสดุ ที อาร์ เก้าสิบ แบบเดียวกับกรอบ สามารถยืดหยุ่นไม่แตกหักง่ายนะครับ นอกจากนั้นก็จะมีผ้าเช็ดอย่างดีนะครับ ทำจากวัสดุไมโครไฟเบอร์ที่ค่อนข้างหนานะครับ แล้วก็จะมีตัว tester เดี๋ยวผมจะ test ให้ดูนะครับว่าตัว tester ทำงานยังไง เคสของ LightPro จะเป็นกล่องกันกระแทกอย่างดีนะครับ เรามาดูตัวรอบกล่อง ข้างในจะมีบุโฟมด้วยนะครับ ก็กันกระแทกได้ดีเลย ปัจจุบันรุ่น LP ศูนย์ศูนย์ห้า ผลิตออกมาด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะครับ เราจะมาดูว่ารายละเอียดของแต่ละสีเป็นยังไงบ้างนะฮะ เริ่มต้นด้วยสี Black นะครับ สี Black เนี่ยด้านหน้าจะเป็นกรอบสีดำเงา และมีลายคาดตรงกลางที่ขานะครับ เป็นสีดำด้าน ลองดูรายละเอียดที่ขานะครับ ต่อมาจะเป็นสีเลดนะครับ กรอบสีดำเงาสลับกับสีแดง ส่วนแป้นจมูกจะเป็นสีดำเงานะครับ เรามาดูด้านหลัง สีที่สามจะเป็นสีบลู กรอบสีดำเงาสลับกับสีน้ำเงินนะครับ รายละเอียดจะเป็นแบบนี้ครับ แป้นจมูกเป็นสีดำ ปลอกขาเป็นสีดำ ความพิเศษของตัวสีน้ำเงินก็คือตัวเลนส์ประหลอดที่แถมมาในเซ็ตจะเป็นสีประหลอดน้ำเงินนะครับ สีสุดท้ายจะเป็นสีกรอบสีขาว pearl white เป็นสีขาวมุกสลับกับสีเทานะฮะ สวยงามทีเดียว ปลอกขาจะเป็นสีเทา แล้วก็แป้นจมูกก็จะเป็นสีเทา ทีนี้เราจะมาเปรียบเทียบเลนส์ LP ศูนย์ศูนย์ห้า กับรุ่น LightPro รุ่นอื่นๆกันนะครับ ตัวนี้คือ LP ศูนย์ศูนย์ห้า ตัวนี้คือ LP ศูนย์ศูนย์หนึ่ง และตัวนี้คือ LP ศูนย์ศูนย์สี่ ครับ เราจะสังเกตว่าตัว LP ศูนย์ศูนย์ห้า เนี่ยค่อนข้างสูงกว่า แล้วก็ตัว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะเล็กแคบที่สุดนะครับ อันนี้จะเป็นมุมด้านข้างของแว่น LP ศูนย์ศูนย์หนึ่ง LP ศูนย์ศูนย์ห้า และ LP ศูนย์ศูนย์สี่ เปรียบเทียบกัน ทีนี้เรามาดู Top View กันบ้างนะครับ จะสังเกตว่าถ้า Top View วางไว้เฉยๆเนี่ย ตัว LP ศูนย์ศูนย์หนึ่ง จะดูกว้างกว่านะครับ จะดูกว้างกว่าเล็กน้อย ตัว ศูนย์ศูนย์สี่ เนี่ยจะมีดีไซน์ที่คล้ายกันกับตัว ศูนย์ศูนย์ห้า ก็คือเป็น Rimless Design แล้วก็เป็น Perfect Fit เหมือนกันนะครับ แว่นสามารถกางได้เยอะกว่า ถ้าเป็นตัว ศูนย์ศูนย์หนึ่ง เนี่ยจะกางได้ไม่เท่ากับตัวที่เป็น Perfect Fit นะครับ อย่างตัว Perfect Fit เนี่ยสามารถกางได้เยอะเลย เขาจะใช้ความโค้งของตัวเลนเนี่ย ความนิ่มของตัวเลนเป็นตัวที่ช่วยให้ยืดหยุ่นรับกับกะโหลกศีรษะ จึงสามารถรองรับกับรูปหน้าที่ใหญ่กว่ารุ่น LP ศูนย์ศูนย์หนึ่ง ได้นะครับ เช่นเดียวกันกับตัว LP ศูนย์ศูนย์สี่ ที่สามารถกางได้เยอะเช่นกันครับ สำหรับการสวมใส่เนี่ยเท่าที่ทดสอบกันมานะครับ คนที่สามารถใส่แว่น LP ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง หรือ LP ศูนย์ ศูนย์ สี่ ได้ จะสามารถใส่รุ่น LP ศูนย์ ศูนย์ ห้า ได้อย่างไม่มีปัญหา ไม่ว่าจะเป็นเด็กหรือว่าผู้หญิงนะครับที่หน้าเล็กก็ตามเนี่ยสามารถใส่แว่นขนาดใหญ่แบบนี้โดยที่เขาดีไซน์มาไม่ให้ติดแก้มแล้วก็ไม่ให้ติดหน้าผากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดูรูปรีวิวกันครับ และนี่ก็เป็นทั้งหมดของรีวิวแว่น LP ศูนย์ ศูนย์ ห้า จาก LIGHTPRO หากสนใจสั่งซื้อสามารถติดต่อที่ช่องทางนี้ได้เลยครับ